เรียนคณะกรรมการผู้ประเมินการขอมีหรือเลื่อนวิทยาฐานะที่เคารพทุกท่าน ข้าพเจ้านางณัฐรดา อุปรปุ้ย ปัจจุบันดำรงตำแหน่งครูวิทยาฐานะ ครูชำนาญการ ปฏิบัติการสอนรายวิชาภาษาอังกฤษ ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่สอง กลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาต่างประเทศ โรงเรียนนครไทยวิทยาคม อำเภอนครไทย จังหวัดพิษณุโลก สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาพิษณุโลกเขตสาม โรงเรียนนครไทยวิทยาคม เปิดการสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาลปีที่สอง ระดับชั้นถึงระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่สาม เป็นโรงเรียนขยายโอกาส มีจำนวนนักเรียนทั้งหมด เก้าร้อยยี่สิบเจ็ด คน ข้าพเจ้าได้เสนอขอมีหรือเลื่อนวิทยาฐานะเป็นครูชำนาญการพิเศษ กลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาต่างประเทศ ซึ่งได้ปฏิบัติตามมาตรฐานตำแหน่ง โดยการริเริ่มพัฒนาคุณภาพการเรียนรู้ของผู้เรียน ให้เกิดการเปลี่ยนแปลงในทิศทางที่ดีขึ้น หรือมีการพัฒนามากขึ้น โดยได้ดำเนินการตามขั้นตอน ซึ่งสามารถสรุปได้ดังนี้ จากการจัดการเรียนการสอนรายวิชาภาษาอังกฤษ ในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่สอง เรื่อง My Face ผู้สอนได้วิเคราะห์สภาพปัญหาจากการดำเนินการผ่านกระบวนการ พี แอล ซี และสัมภาษณ์นักเรียน เกี่ยวกับการจัดการเรียนการสอนรายวิชาภาษาอังกฤษพบว่า นักเรียนส่วนใหญ่ขาดความกระตือรือร้นในการเรียนภาษาอังกฤษ นักเรียนขาดความรู้ความเข้าใจจำคำศัพท์ไม่ค่อยได้ และไม่สามารถแต่งประโยคได้ถูกต้องตามหลักไวยากรณ์ และขาดทักษะการสื่อสารภาษาอังกฤษอยู่มาก จึงอยากพัฒนานักเรียนให้มีความกล้าแสดงออก กล้าที่จะพูดภาษาอังกฤษ จากปัญหาที่ได้กล่าวมานี้ ข้าพเจ้าเห็นว่าวิชาภาษาอังกฤษควรได้รับการส่งเสริมและพัฒนา ให้นักเรียนมีทักษะการใช้ภาษาอังกฤษครบทั้งสี่ทักษะ ไม่ว่าจะเป็นการฟัง การพูด การอ่าน และการเขียน นอกจากนี้นักเรียนยังขาดเจตคติที่ดีในการเรียนรู้ภาษาอังกฤษ เพราะนักเรียนคิดว่าภาษาอังกฤษเป็นวิชาที่ยาก ด้วยเหตุผลดังกล่าว จึงต้องหาแนวทางการพัฒนาทักษะนักเรียนในเรื่องของการสนทนา การถามตอบประโยคง่ายๆ และการเขียนหลักการใช้ไวยากรณ์ที่ถูกต้อง ด้วยสภาพปัญหาดังกล่าว ข้าพเจ้าจึงได้คิดริเริ่มพัฒนา การจัดการเรียนรู้ผ่านกระบวนการ พี แอล ซี จัดการเรียนรู้แบบ Active Learning โดยใช้กิจกรรมเป็นฐาน Activity Based Learning ร่วมกับการสอนรูปแบบ ทู ดับเบิลยู ที พี ดังนี้ ขั้นนำเข้าสู่บทเรียน ครูได้กระตุ้นให้นักเรียนมีความพร้อมสำหรับการเรียนรู้ โดยทบทวนความรู้เดิม ด้วยการถามคำศัพท์เกี่ยวกับใบหน้า เพื่อทบทวนคำศัพท์ และให้นักเรียนร้องเพลงพร้อมแสดงท่าทางประกอบอย่างสนุกสนาน ขั้นสอนหรือนำเสนอ ครูใช้สื่อ PowerPoint เพื่อนำเสนอคำศัพท์ โดยให้นักเรียนอ่านคำศัพท์ ในขั้นนี้ นักเรียนจะทำกิจกรรมกลุ่ม โดยการเล่นเกม จับคู่คำศัพท์กับรูปภาพ นักเรียนจะต้องช่วยกันเรียงคำศัพท์ให้ถูกต้องตามรูปภาพ เมื่อเสร็จกิจกรรมทุกกลุ่มแล้ว ครูก็จะมานำเสนอ และอธิบายการใช้โครงสร้างไวยากรณ์ โดยใช้สื่อ PowerPoint เรื่อง What is this และการตอบ Is it a หรือ Is it an ที่ครูได้จัดทำขึ้น และยกตัวอย่างประโยค โดยใช้สื่อแถบประโยคและรูปภาพ ครูอธิบายการใช้ a และ an และยกตัวอย่างประโยค ขั้นต่อไปคือขั้นฝึก ขั้นนี้ครูให้นักเรียนฝึกสนทนาถามตอบสลับกันมา สลับกันไปมา ถามส่วนประกอบต่างๆของใบหน้า หลังจากนั้นนักเรียนแต่ละกลุ่มเลือกรับภาพจากกลุ่ม จากคุณครูกลุ่มละสองภาพ และร่วมกันฝึกถามตอบกับเพื่อนกลุ่มอื่น หลังจากนั้นนักเรียนจะฝึกแต่งประโยคจากคำศัพท์ เพื่อให้นักเรียนได้สร้างความรู้เอง และทบทวนการใช้คำศัพท์ พร้อมกับรูปแบบประโยค ขั้นนำไปใช้ครูให้แต่ละกลุ่ม ออกมานำเสนอหน้าชั้นเรียน จากการนำเสนอหน้าชั้นเรียนนั้นปรากฏว่า นักเรียนแต่ละกลุ่มสามารถแต่งประโยคได้ถูกต้อง ขั้นสรุปผลการเรียนรู้ ครูและนักเรียนร่วมกันสรุปองค์ความรู้ที่ได้ร่วมกันเกี่ยวกับคำศัพท์และความหมาย ของใบหน้า โดยการถามตอบประโยคคำถามนะคะ จาก PowerPoint เมื่อจบบทเรียน นักเรียนจำนวน ยี่สิบสี่ คน ผ่านจุดประสงค์การเรียนรู้คิดเป็นร้อยละร้อย นักเรียนมีความรู้ความเข้าใจบอกกฎเกณฑ์ที่เกี่ยวข้องกับคำศัพท์ Part of the face และโครงสร้างประโยค What is this ได้อย่างถูกต้อง สามารถสร้างประโยคสั้นๆได้ ด้านคุณลักษณะอันพึงประสงค์และเจตคติพบว่า นักเรียนทุกคนมีวินัยใฝ่เรียนรู้และมุ่งมั่นในการทำงาน ตั้งใจในการทำกิจกรรมทุกกิจกรรมค่ะ ดิฉัน นางณรดา อุปรปุ้ย ตำแหน่งครูวิทยาฐานะครูชำนาญการ โรงเรียนนครไทยวิทยาคม ขอจบการนำเสนอสภาพปัญหาที่มาและแรงบันดาลใจ ในการพัฒนาคุณภาพผู้เรียนของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่สอง โรงเรียนนครไทยวิทยาคม เพียงเท่านี้ค่ะ สวัสดีค่ะ